กรีดผมต่อเข้าใหม่มีแต่สวยๆนะคะ สาวกสายฝอที่อยากต่อผมอยากต่อไฮไลท์นะคะ ตอนนี้ลดมัดละ ห้าร้อย จากราคาเต็มนะคะ ผมมัดหนึ่งนะคะ สี่พัน สี่พันห้าร้อย ลด ห้าร้อย นะคะ เหลือ สี่พัน นะคะ ต่อให้ฟรีมีกิฟมีกาว มีนาโน มีเคราตินนะคะ เห็นไหม มีทุกสีนะคะ นี่เอามาให้เป็น sample อันนี้สีขาว สีบอลทองนะคะ สีน้ำตาลแล้วก็สีน้ำตาลทองนะคะ คนไหนที่นะมีเฉดสีตอนนี้นะคะ ไม่ต้องทำสีผมให้ยุ่งยากเลย ยิ่งคนไหนที่ผมเสียนะคะและอยากต่อสีผมต่อแบบไฮไลท์นะคะ มาได้เลยนะมาดูค่ะ นะผมต่อมีแต่สวยๆนะคะ ปังๆเลยนะคะ มาต่อผมกับพี่หนิงเลยนะคะ เรื่องต่อผมนะคะ ไว้ใจพี่หนิงนะคะ มีทุกสีมีทุกไซส์ให้เลือกเลยค่ะ ผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์การันตีค่ะ เย้